ครับ สวัสดีครับผมพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สุหม่องสุบอนครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่สามกันยาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ได้สร้างน้อยครับ นึกว่าสร้างครับมาขายครับ แม่ลูกครับลูกแรกนะครับสดครับ นี่ ลูกผู้สามสี่เดือนครับ เปิดราคาถูกๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเลี้ยงเอาลูกมันครับ ใหญ่ๆหนาๆงัวขาดน้ำเลี้ยงครับ ความสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับใหญ่เลยครับแข้งขาใหญ่ดี ครับหัวลูกแรกครับ เปิดราคาถูกๆเลยพี่น้องนี่เอา ครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ นี่ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ถ้าขายลูกขายแม่ก็คุ้มแล้วครับนี่เบิ่งเลยครับ หนาๆใหญ่ๆเบิ่งลูกชายครับ ลูกชายเขาเจ้าโค้มโตด้วยครับขนาดโค้มโตนี่ ขาลำบึกเลยครับเป็น พ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้ด้วยครับ แม่กันมันขึ้นมากกับผสมหลอดผสมมักพอได้ใส่เอาครับสิมาของนอกของไทยก็ใส่เอาครับ นั่นแหละ ผมว่าสุดยอดที่ดอกนี่ขนาดโค้มโตมานี่มันยังให้ลูกดีอยู่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ นี่ รับประกันค่าโทรค่าถอนครับสิบห้ามื้อครับ นั่นแหละเบิ้งครับ น้ำไตน้ำรางดีเบอร์เรื่องดีครับ นั่นแหละขาเบิ้งเนี่ยขาเนี่ยเท่าขาว่ามัน ตำกกเผากกตาลล่ะครับ เล็บคู่หนาดี เล็บหลังครับเบิ้งครับนี่เบิ้งครับครับพี่น้อง นี่ คู่หลังเล็บคู่หลังนี่ ตัวคอเล็บคู่หลังนี่มันจะบ่เหยียดปานใดเด้อครับนี่แหละ เขาจะขายตามสภาพนี่ครับเขาจะบอกกันครับนี่ นี่แต่ว่าผมว่าบ่เป็นหยังครับ มันจะเป็นไอ้ คอมันจะเป็นแอนแอนครับคือตีนเป็ดนี่ไหมครับเบิ้งครับนะเบิ้งครับ ครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับ ให้ลูกได้ครับตัวใหญ่ มันขายเนี่ยก็ได้หาไปหมดครับ นั่นแหละ งัวซ้ำสร้างมาเนี่ยครับเบิ้งเลยครับสดซ้ำขึ้นมากกับผสมเอาเลยครับมักลูกตัวแม่ใส่ลูกตัวแม่ครับผมวนให้เบิ้งอีกครับนั่นแหละ ถ้าลูกก็ได้หกเจ็ดพันแล้วนี่ครับซ้ำนั่นไอ้เจ้าถามแยกแล้วนี่ ผมอยากแยกหรอกมันน้อยอยู่ยังกี่ไรแยกหกเจ็ดเดือนนี่ยังแยกอันนี้ลูกสี่ห้าเดือนครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับถือว่าคุ้มครับงัวใหญ่ครับเนี่ย สุดยอดครับ นี่เบิ้งเลยงัว ว่าคอกนี่ตั้งยี่สิบกว่าตัวนี่ครับเบิ้งเป็นขี่ขี่นี่ดำๆนี่ครับ เกียบขี่มันก็ออกคอกไม่เบิ้งนี่เบิ้งสภาพหรอกครับเบิ้งเบิ้ง ช่วงล่างเบือลึงครับ ขี่ดำเปื่อๆเอาไปเลี้ยงดีๆไปเสียน้ำออกครับคัดสีสวีวันเป็นตัวไม้ไปเลี้ยงสิบเมื่อเป็นตัวไม้หญ้าหลายๆครับ ทางอุดรหนองคายหญ้าบ่เอิดหญ้าท่วมปากอยู่ เอาไปเลี้ยงเลยครับ โอ้ยแต่ขายแต่ลูกก็คุ้มแล้วครับเนี่ยขายแม่ก็คุ้มแล้ว ว่าก็ได้มาถือก็ขายถือขายตามสภาพนี่แหละครับ อันใดมาแพงก็สิว่าแพงครับ นั่นแหละ สิว่าไปซ้ำนี่แหละครับให้พี่น้องซื้อได้ครับ ผมว่าปัดโอ้ ว่าแม่ ตะกี้มันจะได้เด้อครับเบิ่งเลยครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ครับ เบิ่งเลยครับ อ้วนขึ้นมานี่ว่ามันแม่ธรรมดาเลยครับ เบิ่งเลยครับ เฮ้ย สมัยเก่างัวเงินแสนแล้วครับกับงัวใหญ่ปานนี้ครับ แสนสาหารเลยครับ เครื่องดำเปื่อยๆได้ครับได้เครื่องดำเครื่องบดครับ นั่นแหละ อืม ฟังข้างนี้นั่นครับ ครับ ด่วนๆเลยครับ ให้ก็ซื้อมาหน่อยครับ นี่แหละครับ เสียงว่าไงสองหัวตัวโอ้ยสองหัวใจครับ <laughs> ลูกไส้นะครับลูกไส้ว่ามันธรรมดาเลย หมูดำจิ้มดำนี่รอขึ้นกันด้วยครับได้เครื่องดำเครื่องบดด้วยครับเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับ ขามันเป็นมันๆเลยครับ ขนาดผสมพอพันธุ์น้ำบานนี่มันขาใหญ่มันจะได้ใหญ่คือแม่มันครับเบิ่งขามันเป็นมันๆเลยครับ นั่นแหละ ครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับพี่น้องด่วนๆเลยส่งให้เลยครับ แลนให้เลย ใกล้ๆครับสบายสบาย ขายเองแลนเองครับ หาหน้าที่เราเย้าหรอกครับ ครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ